ถวายส้มมงคลก็ได้ที่โต๊ะด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญกันได้เลยนะครับ และก็ขอเชิญท่านนะครับท่านที่เกิดปีขานปีมะเสงครับปีวอกปีกุลปีขานปีมะเสงปีวอกปีกุลครับขอเรียนเชิญนะครับท่านนะครับพราหมณ์ดวงลงชื่อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงนะครับเสริมบารมีไว้กับองค์นะครับเทพและองค์นะครับเทพดวงชะตาครับหากท่านนะครับที่มีพ่อแม่บุตรหลานนะครับหรือญาติพี่น้องของท่านที่เกิดนะครับ เชิญรับธูปไหว้พระขอพรที่เดินทางมาถึงแล้วครับธูปนะครับได้จัดนับไว้ให้แล้วคนละ8 ดอกนะครับ พอรับธูปแล้วให้ท่านนะครับจุดธูปด้านหน้าข้างแท่นบูชานะครับ เชิญได้เลยนะครับอาจจะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายส้มมงคลนะครับเมื่อท่านถวายเสร็จแล้วให้ท่านลาส้มของท่านนำกลับไปได้เลยนะครับ ในจานส้มมงคลนะครับก็จะมีฮูหรือพยัญขององค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับให้ท่านนะครับได้นำกลับไปนะครับติดไว้ยังหน้าบ้านห้างร้านบริษัทของท่านไว้ก็ขอเชิญเลยนะครับมาติดต่อนะครับเป็นเจ้าภาพในการถวายส้มมงคลกันได้เลยครับ ที่โต๊ะด้านหน้านะครับวิหารเชิญรับธูปไหว้พระขอพรได้ ธูปนะครับคนละ8 ดอกเชิญรับธูปนะครับไหว้พระนะครับขอพรได้เลยนะครับ ธูปนะครับคนละ8 ดอกนะครับเชิญรับธูปกันได้ จุดธูปนะครับด้านหน้าเลยนะครับจุดธูปนะครับด้านหน้าข้างแท่นบูชา นำส้มไปถวายวางไว้ก่อนเลยนะครับวางไว้บนแท่นบูชาก่อนเลยนะครับ เมื่อท่านวางส้มเสร็จแล้วท่านนะครับจุดธูปไหว้ขอพรเลยนะครับเมื่อท่านนะครับจุดธูปไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็ท่านลาส้มของท่านนำกลับไปได้เลยนะในจานส้ม
ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวนะครับ กินอาหารเจนะครับ ที่วัดนะครับ
ที่บ้านของท่าน และพยัญชนะที่อยู่ในจานพยัญ
น้ำก็มีนะแก้วละ10 บาทนะครับ น้ำ อาหารกับข้าวเยอะมากครับ แล้วนั่งไม่นั่งครับเลย
มาไม่อยากกินอะไร
เราไปนั่งกันเดี๋ยวบอกพี่ เดี๋ยวพี่ตักให้ไป นั่งนี่นั่ง นั่งนี่กันนั่งกุ้น ก็เป็นอาหารเจหมด พื้นก็จะ เหนียวๆหน่อยนะครับพื้นเนี่ย
ทานอาหารอิ่มแล้วกรุณาช่วยค่าอาหารใส่ตู้ด้วยนะครับเพื่อเป็นส่วนในการซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารให้ทุกท่านที่เดินทางขึ้นมานั้นได้รับประทานครับ
ขนม ก็มีน้ำดื่ม
และรบกวนท่านกรุณาตักอาหารจากขอทานหากไม่พอแล้วค่อยสั่งใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายครับเพราะว่าทางแม่ครัว
มีสลัดฟักทอง สลัด
ของทางโรงเจตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับทานอาหารอิ่มแล้วกรุณาช่วยค่าอาหารใส่ตู้ด้วยนะครับเพื่อเป็นส่วนในการซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารให้ทุกท่านที่เดินทางขึ้นมานั้นได้รับประทานนะครับ
ก็มีส้มตำ สลัดผักแล้วก็
และรบกวนท่านกรุณาตักอาหารใส่หลอดทานหากไม่พอ
ก็ ข้าวแกงนะครับ
เหลือแล้ว
เดี๋ยววันนี้ผมจะกินข้าวแกงนะ กินข้าวแกงก่อน มีน้ำพริกกะปิด้วยนะน้ำพริกกะปิเนาะ น้ำพริกกะปิ เนี่ยนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะครับ นี่มีเต้าหู้ด้วยนะ เต้าหู้จิ้มกับน้ำจิ้มนี่อร่อย แล้วมีก๋วยเตี๋ยว เจนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเจ ด้านนู้นก็เป็น ไปนั่งทานชมวิวก็ได้นะ
หากไม่พอแล้วค่อยสั่งใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายครับเพราะว่าทางแม่ครัว
ครับผมก็จะเป็น
อย่างสุดฝีมือนะครับ
กลับมาประมาณนี้นะครับ ก็จะไปทานครับนี่ครับ แม่นะครับ นี่ข้าวแกงขี้เหล็ก ก็มีร้านหน้า ส้มตำ กินแล้วก็ต้องบริจาคแบบนี้นะครับ100 บาทบริจาค100 บาทได้โอเค100 บาทก็โอเคแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูอย่างอื่น นี่ครับกินเสร็จแล้วก็บริจาคครับ ถ้าเป็นอาหารเจใส่ถุงถุงกลับก็ถุงละ40 บาทนะ ก็มีบริจาคข้าวสารด้วยนะครับนี่ ข้าวสารด้วย ถุงละ100นะครับ <coughs> นี่ เอจูก็บริจาคข้าวสารไปหนึ่ง ห่อ หนึ่งถุงนะ100 บาท เนี่ยศาลเจ้าพ่อเสือ ครับก็เท่านี้แหละครับ <coughs> นี่ครับ แฟนผมก็ <laughs>
รับธูปแล้วจุดธูปด้านหน้าเลยนะครับรับธูปไปแล้วนะครับจุดธูปนะฮะด้านหน้าข้างแท่นนะครับ
ซื้อ ทำบุญนะครับ เขียนชื่อนะครับ
บูชานะครับ
เขียนชื่อให้แม่นะ
รับธูปไปแล้วจุดธูปนะฮะด้านหน้าข้างแท่นนะครับบูชาจุดธูปนะฮะทีเดียวแตกดอกเลยนะครับรับธูปแล้วจุดธูปนะฮะทีเดียวแตกดอกเลยนะครับจุดธูปนะฮะทีเดียวแตกดอกเลยนะครับ
พุทธ ซ้อน เจนจรัส และ
รับธูปไปแล้วนะครับจุดธูปนะฮะด้านหน้าข้างแท่นนะครับบูชา
ครอบครัว
จุดนะฮะทีเดียวแตกดอกเลยนะครับ
ข้าวสารนะเอาให้กับ
เปลี่ยน
ถวายเจ้าแม่นะครับ
ก็พอแล้วครับปักธูปนะฮะ 3 ดอกนะครับ
พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ธูปนะฮะเหลือ5 ดอกนะครับเหลือ5 ดอกนะครับเข้าแล้ววิหารนะครับ